โอ้โหยายแล้วเนี่ยเป็นเด็กหรือไงเนี่ยซื้อมาตั้งเยอะเลยโอ้โหแอบกินไม่บอกด้วย อืม อุ้ย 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 โดนอะไรกัดเนี่ยอุ้ยเจ็บจังเลยอะ
วันนี้อยากกินขนมของเด็กนี่วันก่อนเห็นน้องเฟิร์สซื้อมากินเนี่ยเยลลี่ไข่ดาวเนี่ย กินอร่อยอยู่นะเนี่ยวันนี้ยอมเป็นเด็ก ต้องกินเยลลี่ไข่ดาวเลยวันนี้นี่ยายอยากกินมานานแล้วอุตส่าห์ไปซื้อมาเนี่ย รสชาติมันอร่อยอยู่เมื่อวันก่อนกินของน้องเฟิร์สเนี่ยขนมเด็กมันก็กินอร่อยดีเหมือนกันนี่นะเอ๊ะ แกะยากจังเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปหากรรไกรมาตัดดีกว่า แกะยากจัง อืม
เฮ้ยนี่ไงเยลลี่ไข่ดาว เห็นเว็บเว็บเป็นของยายอืมซื้อมาไม่ไม่ยอมบอกเราสักคำอย่างเนี้ยต้องแกล้งสักหน่อยละอืมจะเอาไปซ่อนนี่หมดเลย อืม เฮ้จะซ่อนตรงไหนดีเนี่ย เฮ้ยนี่ไงซ่อนตรงนี้แหละ ผมว่ายายคงยังไม่เจอสินะ อืม เฮ้ยนี่ไง อืม โอ้ยระหว่างนี้กินเยลลี่ไข่ดาวไปเลย อืม โอ้โหยายแล้วเนี่ยเป็นเด็กหรือไงเนี่ยซื้อมาตั้งเยอะเลยโอ้โหแอบกินไม่บอกด้วย อืม อุ้ย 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 โดนอะไรกัดเนี่ยอุ้ยเจ็บจังเลยอะ
หากรรไกรก็หาไม่เจอขี้หลงขี้ลืมเนี่ยไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหนอีกแล้วเนี่ยแกะยากแกะเย็นนะเจ้าเยลลี่ไข่ดาวก็จะต้องกิน <laughs> ไปกินเยลลี่ไข่ดาวดีกว่าแกะให้ออก
โอ้ยเจ็บจังเลยช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยโอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะช่วยด้วยครับโอ้ย
เสียงร้องดังเหมือนเฟิร์สร้องเลยไหนดังอยู่แถวไหนเนี่ย เมื่อกี้ไม่เห็นอยู่นี่นาดังแถวไหนเนี่ย เออ อ้าว มาทำอะไรอยู่ตรงนี้อะลูก
คือผมจะเอาเยลลี่ไข่ดาวของยายมาซ่อนนะครับ
อ้าว
โอ้ย
<laughs> กำตามสนองแล้วยายว่าจะกินยังไม่ได้กินเลย
โอ้ยอ้าวเจ็บ
โอ้ย เจ็บหรือลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาขี่หลังยายก็ได้มาเร็ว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 ไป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  โอ้ยเนี่ยแหละกำตามสนองเลยเห็นไหมตัวก็โต
โอ้
มาไม่ขี่หลังยายไหวไหมไปไปไป โอ้ย โอ้ยรอดไหมเนี่ย โอ้ย
โอ้เจ็บจังเลย
เอาจะถึงบ้านไหมเนี่ยยาย